Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ปีที่ เก้า เอ็น ไอ เอ ผนึกกำลัง ห้าสิบ มหาวิทยาลัย ผลักดันนักศึกษาสู่โลกสตาร์ทอัพ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ เดินหน้าปั้นนักศึกษาไทยสู่โลกสตาร์ทอัพเต็มรูปแบบในปีที่ เก้า ของโครงการ Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า พร้อมขยายเครือข่ายความร่วมมือสู่ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ตั้งเป้าผลักดันนักศึกษาจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่งร้อยสิบ แห่ง สร้างมูลค่าทางธุรกิจทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ดรกฤษผกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการ เอ็น ไอ เอ กล่าวว่า ในฐานะ Focal Conductor หรือผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม เอ็น ไอ เอ ทำหน้าที่เชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาระบบนิเวศสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง เราให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ผ่านโครงการ Startup Thailand League ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตลอด แปด ปี Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่เป็นเวทีสร้างโอกาสให้สตาร์ทอัพไทยรุ่นใหม่ พร้อมก้าวสู่ตลาดจริง เราไม่ได้แค่สร้างผู้ประกอบการ แต่เรากำลังวางรากฐานทางเศรษฐกิจแห่งอนาคตค่ะ
ปัจจัยสำคัญนะที่โครงการ Startup Thailand League เนี่ยมาถึงปีที่ แปด ก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้า เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือเราสามารถดึงความเป็นผู้ประกอบการในรั้วมหาวิทยาลัยขึ้นมาได้ เราจะเห็นนะว่าจากความร่วมมือจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีกว่า ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยที่เป็นเครือข่ายในการที่จะบ่มเพาะน้องๆ ส่งโครงการต่างๆเข้ามาเพื่อประกวดเป็นไอเดียนะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าน้องๆเหล่านี้บางคนอาจจะจดทะเบียนเป็นบริษัท ก็ปัจจุบันนี้เราเห็นแล้วทั้งหมดประมาณสัก เก้าสิบ บริษัทที่อยู่ในระบบของเรา รวมถึงบางคนไม่ได้จดทะเบียนบริษัท แต่ก็ไปทำธุรกิจอื่นๆนะ เราจึงบอกว่าโครงการนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำประสบได้คือเครือข่าย Ecosystem เราดี สองก็คือเรามีน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากเป็นผู้ประกอบการมากขึ้น สามารถสตาร์ทอัพในเมืองไทยเนี่ยยังมีโอกาสที่เติบโตสูง จากความร่วมมือไม่ว่าจากสมาคมสตาร์ทอัพไม่ว่าจากรั้วมหาวิทยาลัยจากเครือข่ายต่างๆ รวมถึง partner ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ทั้งออมสิน ทั้งหัวเว่ยทั้งเซ็ตหลายๆคนเหล่านี้ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ในมิติที่แตกต่างกันไปค่ะ
เห็นบอกว่าในปีนี้มีเครือข่ายของมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมกว่า ห้าสิบ มหาลัย ก็คือบทบาทของในส่วนของมหาวิทยาลัยที่มีบทบาทต่อโครงการนี้ค่ะมันมีบทบาทยังไงบ้าง
ได้ค่ะบทบาทของมหาลัยหนึ่งสำคัญที่สุดนะ เมื่อมหาลัยเข้ามาในเครือข่ายเราเนี่ยมหาลัยต้อง commit ในเรื่องของการเราจะมีโครงการ Train the Trainer เพื่อ train ให้อาจารย์นะในรั้วมหาลัยรู้ว่าถ้าจะต้องทำสตาร์ทอัพหรือบ่มเพาะสตาร์ทอัพเนี่ยเขาต้องมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง entrepreneur เรื่องของ mindset เรื่องของ business model เรื่องของสิ่งต่างๆที่ตัวสตาร์ทอัพควรต้องรู้ หนึ่งก็คือมหาลัยได้เรื่องตรงนี้สองนะตัวของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยจะมีน้องๆเยาวชนนะในรั้วมหาวิทยาลัยเราบอกอยู่แล้วว่าเวลามาสมัครเราอยากให้เขาคละคณะ สาเหตุที่เขาต้องการคละคณะ เพราะเราเคยมาแล้วนะ วิศวะเพียวๆ ไป Engineering จ๋า Business ตกเลยนะ คือไม่มีตัวเลขบวกลบคูณหารกำไรต้นทุนเลย ฉะนั้นเมื่อเราเห็นว่าถ้าเขาคละคณะขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีลักษณะของการทำที่เหมือนกับเหมาะกับการทำธุรกิจ เช่นบางคนเป็น ซี ที โอ คนหนึ่งเป็น ซี เอฟ โอ ในอนาคตก็จะเป็นแบบนั้น และตัวของสามนะ ตัวของมหาวิทยาลัยเนี่ยทั้ง ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศจะเห็นเลยฮะแต่ว่ามหาวิทยาลัยจะมีจุดเด่นจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างกัน อย่างง่ายๆ อย่างมหิดลเองนะก็อาจจะมีเรื่องของตัวคุณหมอเรื่องของการแพทย์นะจากของตัวมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดก็จะมีเรื่องของเกษตร มีเรื่องของอาหาร บางครั้งในตัวของมหาวิทยาลัยราชภัฏหลายๆอันก็จะเป็นเรื่องของ crafted หรือ innovative หรือ creative idea ต่างๆ เหล่านี้มากมาย บางคนก็ทำตั้งแต่แก้ pain point ของตัวเอง เช่น ไปหาติวเตอร์เยอะๆ ก็เลยจัดซะเลยว่าติวเตอร์ที่ดีควรจะหาเว็บไซต์ที่ไหน หรือแม้กระทั่งเรื่องของการแก้ pain point ต่างๆ ที่เขาเจอฉะนั้นต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มหาวิทยาลัยต่างๆ ก็จะมีส่วนสำคัญในการเลือกก็คือ หนึ่ง คัดเลือกน้องๆเข้ามา สอง บ่มเพาะน้องๆ และสามเป็นที่ที่ทำให้น้องๆสามารถเติบโตได้ในอนาคต ฉะนั้นบทบาทของมหาวิทยาลัยมีความสำคัญค่อนข้างมากในโครงการนี้ค่ะ
แล้วในส่วนของ เอ็น ไอ เอ เองอะค่ะในการสนับสนุนสตาร์ทอัพอะค่ะด้วยแนวคิดที่บอกว่า Groom Grant Growth แล้วก็ Global ใช่ค่ะ
Global
อันนี้ก็คือจะสนับสนุนยังไงได้บ้าง
ได้ค่ะ เอาง่ายๆนะ ถ้าเราดู Startup Thailand League คำนี้คือ G ตัวแรกเลยคือการ grooming เรา grooming น้องๆเยาวชนขึ้นมาเพื่อในอนาคตก็จะเป็นสตาร์ทอัพ ถ้าเขา register จดทะเบียนเป็นบริษัทเมื่อไหร่ จะเป็นห้างหุ้นส่วน จะเป็นตัวบริษัทอะไรก็ได้นะ ที่เขาจดขึ้นมาปุ๊บ เราสามารถ grant เงินทุนไปได้ แต่ถ้าน้องๆเนี่ยยังไม่ได้จดทะเบียนบริษัท เราก็สู่กระบวนการกลุ่มของเรากลุ่มได้ต่อนะ ให้ mentor เข้าไป รวมถึงเราสามารถเชื่อมโยงไปที่ TED Fund เพราะ TED Fund สามารถให้ได้ก่อนจดทะเบียนบริษัท แต่ถ้าจดทะเบียนบริษัทปุ๊บก็มาเป็นเรา จะเห็นอย่างเช่น Loop เนี่ย Loop เนี่ยผ่าน Startup Thailand League มา เรามีการบ่มเพาะไอเดียให้เขาตบเข้าซ้ายเข้าขวาจนกระทั่งไอเดียนั้น prove ผ่านการ grooming ของเรา ก็เข้าสู่การให้ทุน พอให้ทุนเสร็จปุ๊บก็มีการเติบโตสเกลออกไป รวมถึงการ growth ในมิติที่ได้รับเงินลงทุนที่มากขึ้น ตลาดที่เติบโตขึ้น รวมถึง global อย่างปีนี้ที่ผ่านมานะ อย่างตัวของแชมป์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็คือ MedStream Innovation ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยลาดกระบังนะ ซึ่งเราได้พาโอกาสพาน้องๆเนี่ยไปกับพี่รุ่นใหญ่นะ ที่จดทะเบียนบริษัทหลากหลายแล้ว แต่บริษัทที่ยังไม่จด เพื่อให้เขาเห็นว่า เอ้ย ถ้าเขาไปต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง เราพาเขาไป TechCrunch ไปคุยในเรื่อง Silicon Valley เจอ ห้าร้อย นะ ที่เป็นนัก ห้าร้อยเค นักลงทุนต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าในโลกของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เขาต้องเจออะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเราให้น้องๆเยาวชนได้เห็นแพลตฟอร์ม หรือว่าช่องทางในการเติบโตเนี่ย จะเป็นส่วนสำคัญในการช่วย และสำคัญที่สุดนะ มหาวิทยาลัยคือคนที่อยู่ในพื้นที่ จะอยู่ใกล้ชิดน้องๆที่สุด เราจะเป็นคนส่วนช่วยทางในเรื่องของเม็ดเงินและการ grooming ค่ะ
อย่างเรื่อง groom ของเทคโนโลยีหรือทักษะอะค่ะของสำหรับผู้ประกอบการในปีนี้ค่ะเทรนด์ไหนที่คิดว่าเป็นทักษะที่สำคัญ ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้า นะทักษะที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ ไอ นะ เอ ไอ ตอนนี้เป็นสิ่งที่ใช้ในกลุ่มอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมเลย เราเคยได้ยินคำว่าดิจิตอลเนี่ยตอนนี้ดิจิตอลเป็นคำพื้นฐานของทุกกลุ่มอุตสาหกรรมต้องใช้ดิจิตอล เอ ไอ ก็เช่นเดียวกันนะ มันจะกลายเป็นคำที่ทุกอุตสาหกรรมต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ สำหรับเรื่องของตัว Data การทำข้อมูล เอ ไอ ที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของทางการแพทย์ เอ ไอ ที่เป็นเรื่องของการดู customer behavior เรื่อง retail tech ฉะนั้นต่อไปในอนาคตหรือแม้กระทั่งการประหยัดพลังงาน การ management ทุกอย่างในเรื่องของ power grid ฉะนั้น เอ ไอ เนี่ยจะเป็นคำคำหนึ่งที่อยู่ในแทรกของทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ซึ่งถือว่าหนีไม่พ้น เอ ไอ แน่นอนนะ
เห็นบอกว่าในปีนี้ตั้งเป้าที่จะ regis ของบริษัทของทางประมาณกี่บริษัทคะแล้วก็ตั้งเป้าเงินลงทุนในธุรกิจอะค่ะ
ปีนี้เราตั้งใจว่าอยากจะมีบริษัทที่จดทะเบียนเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ บริษัทนะ เราต้องการให้มีเม็ดเงินในการลงทุนทุนหรือเขาทำธุรกิจได้เพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบ ล้าน ซึ่งถ้าเราเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณสักบริษัทละล้านสองล้านที่จะมีเม็ดเงินที่ลงไปค่ะ เนาะก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่าการเป็นผู้ประกอบการหรือการเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย แต่สิ่งสำคัญสุดอยากให้น้องมีใจอยากทำธุรกิจนะ อยากเป็นสตาร์ทอัพ แล้วที่เหลือนะจะอยู่ในมือที่พวกพี่ เอ็น ไอ เอ กับหน่วยงานพันธมิตร แล้วก็บรรดา mentor แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ จะมีส่วนช่วยที่ทำให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ที่สุดนะเราจะสามารถประคับประคองน้องๆตั้งแต่วันที่น้องเขาเริ่ม Startup Thailand League จนวันที่น้องประสบความสำเร็จไม่แน่นะ ในวันนี้น้องเข้ามาประกวดกับพี่อีก สิบ ปีข้างหน้า น้องอาจจะเป็นยูนิคอร์นของประเทศไทยก็ได้ อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนนะที่มีหัวใจอยากเป็นผู้ประกอบการมาอยู่ด้วยกันใน Startup Thailand League ในครอบครัวที่เราคิดว่าปีที่ เก้า จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับสตาร์ทอัพของเมืองไทยค่ะ
ค่ะ เชิญดรปริวัติค่ะ
ครับก็ในปีนี้ครับก็อยากจะให้เชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับห้าสิบมหาลัยพันธมิตรก็ส่งสตาร์ทอัพมาแข่งขันกันนะครับก็เป็นเวทีสำคัญมากๆที่เราจะได้แสดงศักยภาพนะครับคนรุ่นใหม่เองแล้วก็จริงๆเราเปิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของตัว Crafted หรือเรื่องของ Soft Power เองรวมถึงตัว Deep Technology ด้วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยและคิดหวังว่านอกจากที่เป็นกลุ่มแล้วเรามี Grant มี Growth แล้วก็ Global ด้วยที่เราเตรียมแพลตฟอร์มมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะเห็นว่าสตาร์ทอัพเราไทยสามารถออกสู่ตลาดต่างประเทศได้ครับ
อ่าในส่วนของธนาคารออมสินค่ะฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็ยินดีนะครับธนาคารออมสินในฐานะที่เป็นธนาคารรัฐนะครับและเราก็เป็นธนาคารเพื่อสังคมก็ยินดีนะครับที่จะร่วมมือกับ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้มีน้องๆนะครับที่เป็นผู้ประกอบการนะครับตั้งแต่อยู่มหาลัยนะครับเมื่อนะครับเราได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเมื่อต้องการเงินทุนนะครับที่จะเอาไปสำหรับต่อยอดนะครับทางธนาคารก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลายๆผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของธนาคารออมสินก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะในการที่จะดูแลนะครับน้องๆที่มีความคิดนะครับมีนวัตกรรมมีความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับขอบคุณครับ